สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะในหัวข้อถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆธาตุลมเนี่ยกุมตุลเมถุนนะคะจะมีรักครั้งต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า จะมีโอกาสนะเจอคนที่ดีไหมหรือมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ไหมถ้าสมมุติว่าครั้งต่อไปคุณจะเปิดใจรักใครอีกสักครั้งหนึ่งนะคะธาตุลมก็ต้องบอกเลยนะว่า ก็ต้องดูดีๆนะคะในเรื่องของความรักนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณมีคนเข้ามาให้เลือกนะต่างๆนานานะมาหลายสายค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะหรือว่าคนในสังคมในที่ทำงานเนี่ยก็มีเข้ามาแน่นอนนะคะอย่างเช่น อาจจะมีคนเข้ามาใหม่ๆนะหรือใครก็ตามค่ะที่ทักแชทคุณมานะสังคมโซเชียลอะไรแบบนี้คุณก็ต้องพิจารณานะคะแล้วก็มองดีๆเพราะว่าธาตุลมนะตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะเป็นคนใจดีนะ The Empress 10 เหรียญเข้ามาเนี่ย ในลักษณะว่าเวลาถ้าคุณรักใครจริงๆแล้วว่าคุณมักจะเป็นคนที่เสียสละนะหรือว่า ถ้าทุ่มแล้วก็คือทุ่มหมดหน้าตักอะคุณอาจจะไม่เคยเผื่อใจนะในการที่คุณจะรับความเจ็บไว้เลยก็ได้นะสำหรับธาตุลมบางคนนะประสบการณ์นะคะในอดีตมันสอนคุณมาแล้วนะธาตุลมนะคะเนี่ย10 ดาบเข้ามาแล้วก็มีไพ่ราชินีถือไม้เท้าเข้ามา กว่าคุณจะสตรองแบบนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะหรือว่าผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะมาก10 ดาบเข้ามาเนี่ยอดทนมากค่ะเวลาคุณรักใครหรือว่ามีปัญหาอะไรนะในความสัมพันธ์น่ะ คล้ายๆกับว่าไม่ว่าคนรักของคุณ จะทำผิดต่อคุณกี่ครั้งอะนะคุณแบกรับมันไว้อะค่ะนะในเรื่องของความรู้สึกจนวันหนึ่งอะคุณยืนได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเห็นไหม มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามาเนี่ยกว่าจะสตรองได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณนะถ้าคุณจะเข้าไปเจ็บอีกนะอีกสักรอบนึงเนี่ยนะกวางมองว่าการที่คุณจะแบกรับความรู้สึกเนี่ยมันกับคล้ายๆกับว่าเราซ้ำจุดเดิมนะในเรื่องของรอยแผลฉะนั้นนะคะใครเข้ามาดูดีๆนะธาตุลมจะมีคนเข้ามาเยอะเลยล่ะเท่าที่ดูเนี่ยนะคะ เนี่ยหนึ่งถ้วย The Lover เข้ามาเนี่ยถ้าเรามองผิวเผินในลักษณะไพ่แบบนี้เราจะมองว่าอุ้ยไพ่ดีมากๆนะ The Lover เข้ามาหนึ่งถ้วยเข้ามามีความโรแมนติกเข้ามานะคะมีความหวานนะมีความละมุนเข้ามานะคะเรากับว่า รักครั้งต่อไปที่เราจะเจออ่ะมันจะละมุนนะหรือว่ามันออกแนวลักษณะว่า เขาทำเพื่อเรามากๆอ่ะนะแล้วเรามีอาการนะคะในเรื่องของความรักธาตุลมระวังนะคะเจอเรื่องของการตกหลุมรักนะแบบกระทันหัน ทันด่วนทันใจอะไรประมาณนี้ฉะนั้นนะคะไม่ว่า The Lover หนึ่งถ้วยจะเข้ามานะมันเป็นความรักที่ดีนะถ้าจะมีเข้ามาแต่ไพ่นะคะก็บอกว่าต้องเลือกให้ดีด้วย จะมีคนทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณเพราะอะไรเพราะว่า The Moon มันยังขึ้นมาค่ะ ใครก็ตามนะคะที่เข้ามานะจะเป็นตัวเลือกนะคะหรือว่าคุณดูลักษณะแล้ว ว่าเขาจะดีกับคุณดีต่อใจนะคะไม่ว่าจะใครก็ตามไพ่ก็บอกว่าจงพึงระวังเอาไว้นะคะในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองให้มากๆเลยนะคะ ให้เราศึกษาเรียนรู้นะคะหรือว่าดูใจหรือว่าเรารู้จักกับคนนั้นให้ดีพอนะพอสมควรในระดับหนึ่งก่อนเราค่อยๆขยับความรู้สึกขึ้นไปทีละนิดนะไม่ต้องรีบไพ่บอกไม่ต้องรีบนะถ้าสมมุติเจอใครเพราะว่า8ไม้เท้ามันเข้ามาไพ่บอกว่าระวังตกหลุมรักใครสักคนแบบกระทันหันนะคะหรือว่า มีคนเข้ามาเนี่ยตกหลุมรักคุณแบบกระทันหันฉะนั้นอย่ารีบนะคะปล่อยความรู้สึกของเราออกไปทั้งหมดนะให้ปล่อยความรู้สึกไปทีละนิดค่อยๆเก็บสะสมไปทีละนิดจนมันก่อเกิดเป็นความรักอะค่ะนะเริ่มต้นความรู้สึกจากศูนย์นะอย่าไปเริ่มต้นความรู้สึกกับใครนะคะตั้งแต่100นะฉะนั้นมันจะค่อยๆลดมาจนเหลือศูนย์เข้าใจใช่ไหมนะคะมีไพ่ Justice เข้ามาคนนั้นเขาจะเป็นคนที่ลักษณะนิสัยยังไง Justice เข้ามากวางมองว่าคนที่เข้ามานะคะ ที่จะจริงใจกับคุณอะนะคะหรือว่ามอบความรู้สึก ที่เป็นความจริงใจให้เลยอะแบบว่าไม่มีอะไรแอบแฝงอะเขาจะเป็นคนลักษณะไม่ค่อยหวานนะJustice เข้ามาเป็นคนตรงๆค่ะทำอะไรก็ทำตรงๆปากตรง อาจจะ อยู่ใกล้แล้วเราอาจจะรู้สึกแบบว่า คนคนนี้นะคะดูเป็นคนเข้าถึงยากเข้าหายากเป็นคนเงียบขรึมเป็นคนวางตัวนะคะแต่ว่าถ้าเขาเข้ามาหรือว่ารักใครแล้วอะเขาจะดูแล take care คุณอย่างดีนะแต่ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่อาจจะไม่มีคำพูดอะไรนะที่ทำให้เรารู้สึกแบบประทับใจอะแต่ว่าการกระทำอะค่ะ ที่เขาปฏิบัติกับคุณน่ะคุณจะรู้สึกประทับใจได้เองโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดอะไร นะเนี่ยคนคนนี้ดูลักษณะแล้วจะทำอะไรทำจริงทำตรงเถนตรงมากนะอาจจะเป็นคนแรงๆหรืออาจจะเป็นคนปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ถ้าเขารักคุณแล้วน่ะนะเขาก็ทุ่มให้คุณทุกอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าเขาจะออกแนวแบบว่า อาจจะเป็นคนชาวราศีตุลเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนแรงๆหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดถึงใครอยู่นะธาตุลมนะอาจจะคิดถึงใครสักคนนึงนะคะหรืออาจจะแอบชอบใครสักคนนึงนะที่ดูแบบเข้าถึงยากอะไม่แน่นะเขาอาจจะคือคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะโอเคฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะสำหรับธาตุลมนะคะถ้ามีรักครั้งต่อไปคุณอาจจะได้เป็นเบอร์หนึ่งในใจเขานะคะอาจจะมีการ เป็นครอบครัวก็ได้นะ10เหรียญ The Empress เข้ามาเนี่ย มันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นคุณมีโอกาสได้แต่งงานนะสำหรับธาตุลมนะได้เป็นตัวจริงของใครสักคนนั่นแหละ นะแต่คุณอาจจะ กว่าจะมาเป็นชีวิตคู่นะคะหรืออาจจะ รู้สึกว่าชีวิตคู่ของเราหลังจากนี้ไปอ่ะเราจะเจอใครสักคนที่จริงจังอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะแต่ก็ได้เจอนะบางคนก็อาจจะ กว่าจะได้แต่งงานนะคะก็เจ็บมามากมายก่ายกองเหมือนกันแต่ประสบการณ์นะคะที่ผ่านมาของธาตุลมนะกวางมองว่าคุ้มค่านะถ้าครั้งต่อไปคุณจะเจอใครสักคนนะที่จะประกาศนะคะในเรื่องของการเป็นตัวจริงนะคะหรือว่าจะประกาศนะการที่คุณจะได้เข้าวิวาห์เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะมีไพ่7เหรียญเข้ามาด้วย7เหรียญนี่คือการมีตัวเลือกเข้ามาเลยนะเนี่ยเอาจริงแต่ก็ต้องระวังระวังให้มากๆอ่ะ ถึงจะมีความรักที่ดีเข้ามานะหรือว่ามีใครหลายๆคนเข้ามานะคะที่ อยากจะศึกษาดูใจกับคุณนะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่า ก็ต้องมีบางคนนะคะที่อาจจะมาแบบแอบแฝงอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าไพ่เนี่ยมันยังขึ้นนะในลักษณะให้คุณนั้นระมัดระวังตัวอยู่ให้มากๆนะเพราะว่าเสน่ห์นะคะตอนนี้ลากยาวเลยสำหรับชาวราศีธาตุลมนะโอเคนะคะมาดูกันค่ะลักษณะ ของคนที่เขาจะเข้ามามีไพ่เดอะวิวเข้ามาโชคชะตานำพาให้คุณมาพบกัน อาจจะมีใครสักคนที่เคยจากไปนะแล้วก็มีการกลับมาหาคุณด้วยจะเป็นคนรักเก่าๆหรือเปล่าก็ไม่รู้บอกแล้วนะคะว่าอะไรที่ใช่ถึงแม้จะมีการเดินหายไปถ้าคุณเป็นคู่กันเขาก็ต้องวนกลับมาอยู่ดีมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะว่าจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามา แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาด้วยคนใหม่ถ้ามีเข้ามาคิดว่าน่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาอายุน้อยแต่ความคิดไม่น้อยนะบอกเลยนะคะ ความคิดดูโตมากนะคะหรือว่ามีความเป็นผู้นำสูง เหมือนว่าทั้งเก่าทั้งใหม่เลยถ้าเข้ามา เขาก็อาจจะหาวิธีนะคะหรือพยายามเข้ามาหาคุณหรือว่าถ้าสมมติธาตุลมนะคะช่วงนี้คุณมีอาการอกหัก นะหรือช่วงนี้นะคะบางคนอกหักหรือกำลังฮิวตัวเองอยู่อาจจะมีใครสักคนเข้ามาเร็วๆนี้แหละนะจะมาเพิ่มเสียงหัวเราะให้กับคุณเนี่ยมี9ถ้วยเข้ามาเนี่ย นะ เขาอาจจะมาช่วยคุณนะคะหรือว่าดึงคุณนะให้ออกจากความเศร้านะให้ออกจากเขาเรียกอะไรอะ ความเจ็บก็ได้อะค่ะนะหรือว่าทำให้คุณโตขึ้นนะจากความรู้สึกที่มันขุ่นๆมัวๆ The Star เข้ามานะเหมือนพยายามที่จะถ่ายเทนะคะหรือว่าแชร์ความรู้สึกอะไรก็ตามอะค่ะที่มันไม่ดีออกไปจากใจคุณ6ถ้วยเข้ามาไพ่ดีนะ แต่คือกวางไม่อยากให้ความหวังใครไงคือทุกคนก็ต้องระวังตัวเองไงคะนะถึงแม้ว่าไพ่มันออกมาดีถือว่าดีเลยล่ะแต่ในชีวิตจริงของเราอะนอกเหนือจากหน้าไพ่แล้วอะเราก็ต้องมองให้กว้างๆนะคะเพราะว่าคนหลายคนที่เข้ามาในชีวิตเราต่อให้เราคิดบวกกับเขาก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดบวกกับเรานะฉะนั้นน่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องคิดบวกให้ทุกคนนะก็คือเราต้องรู้จักปกป้องตัวเองบ้างนะทุกคนเนี่ยหน้าไพ่ดีมากเลยสำหรับครั้งรักครั้งต่อไปนะสำหรับชาวราศีตุลแต่ว่ากวางอยากจะมาขอขยายไพ่ จะใช่คนเก่าของคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยเลิกกันไปแล้วเพราะ6ถ้วยมันเข้ามาเนาะ หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณคบกันในระยะเวลาแรกๆอะนะมีการจากไปของเขาเนี่ยมันเหมือนเขาจะวนกลับมานะเดี๋ยวลองดูไพ่6ถ้วยสิอ่ะกวางจะเปิดทั้งรักเก่ารักใหม่เลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าถ้าเก่าวนกลับมาจริงๆเนี่ยถ้าเขาใช่เนื้อคู่คุณเนี่ยนะคะถ้ากลับมาคบกันเนี่ยจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมหรือว่าถ้าเป็นคนรักใหม่นะคนใหม่ๆคนแปลกหน้าที่เพิ่งทำความรู้จักกันถ้าคบกันเนี่ยจะดีไหมมาดู6ถ้วยเริ่มจากคนเก่าก่อนนะ คนเก่าๆค่ะกุมตุลเมถุน ถ้าวนกลับมาเนี่ย จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม มีไพ่3ดาบเข้ามานะคะโอเคนะ3ดาบเข้ามานะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือเหรียญเข้ามา วันนั้นนะคะที่เขาจากไปนะหรือทิ้งคุณไปจากความสัมพันธ์เขาอาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้นะเพราะว่า3ดาบมันขึ้นมานะคะหรือว่าเขารู้สึกผิดกับคุณก็ได้นะคนเก่าๆอ่ะ3ดาบอ่ะหรือว่าเขาเพิ่งอาจจะรู้ตัวก็ได้ค่ะว่า คนที่ดีนะสำหรับเขาอ่ะจะเป็นคุณเนี่ยเพราะว่าราชินีเหรียญเข้ามาแล้วนะมันเหมือนเขาอยากกลับมานะคะเพื่อที่จะแก้ไขนะหรือว่าขอโทษนะในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะคุณจะให้โอกาสเขาไหมมันก็อยู่ที่คุณนะกุมตุลเมถุนนะหรือว่าถ้าคุณคิดว่ามีคนใหม่เข้ามาแล้วอยาก สร้างเรื่องราวนะคะกับคนใหม่มากกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณตัดสินใจเองแต่มันเหมือนว่าถ้ามีการกลับมาของเขาจริงๆอ่ะมันเหมือนเขาอยากแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณไปนะ แต่มันเหมือนชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนคุณยังกลัวๆอยู่เนาะเพราะว่าเดอะมูนเข้ามาค่ะ บางทีคุณก็อาจจะยังมีเยื่อใยให้เขาอยู่นะแต่ว่าคุณก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจขนาดนั้นอ่ะคนเก่าอ่ะ เนี่ยมีไพ่7ถ้วยเข้ามามันเหมือนว่าตานี้แหละเขาจะหาวิธีเข้าหาคุณก็ได้ค่ะถ้ามีการกลับเข้ามาของเขาจริงๆนะ เขาอาจจะอยากทำทุกอย่างนะคะหรือว่าหาวิธีที่จะทำให้เอาชนะใจคุณหรือคุณให้อภัยเขาก็ได้นะเนี่ยในตำแหน่งของไพ่7ถ้วยเนี่ย เขามองว่า มันเป็นไปไม่ได้นะถ้าคุณจะให้อภัยเขาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าชาวกุมตุลเมถุนนะคะบางคนที่เสียใจจากคนรักเก่าแล้วมีการกลับมาของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าวันนี้คุณสตรองแล้วว่าคุณเข้มแข็งแล้วว่าค่ะ นะเพราะว่ากว่าคุณจะผ่านจุดนั้นมาได้อะมันค่อนข้างใช้เวลานะบางคนก็อาจจะไม่อยากไปอยู่ในจุดเดิมก็ได้ค่ะบางคนอาจจะไม่ให้โอกาสก็แล้วแต่นะว่าคุณจะเลือกอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูคนรักใหม่กันบ้าง6ถ้วยคนรักใหม่ถ้าเป็นคนรักใหม่ล่ะคุณจะเปิดโอกาสให้เขา แล้วเขาจะเข้ามาทำอะไรดีๆให้คุณคะ มีไพ่8ถ้วยเข้ามาเนาะในเรื่องของตำแหน่งของคนใหม่ที่เข้ามานะคะ6ถ้วยไพ่ขยาย6ถ้วยนะคะมีไพ่8ถ้วยเข้ามาแล้วก็มีไพ่3ถ้วยเข้ามา มันเหมือนว่าคนคนนี้นะที่เป็นคนใหม่ของคุณนะคะที่จะเข้ามา เขาค่อนข้างที่จะสกัดดาวรุ่งเนาะอย่างเช่นเขาจะสกัดกั้นนะคะไม่ให้คุณกลับไปนึกถึงอดีตเก่าๆหรือคนเก่าๆนะหรือว่าถ้าช่วงนี้นะคะกุมตุลเมถุนนะคนเก่ากลับเข้ามาอย่างที่เปิดไปตะกี้เนี้ยนะในขณะที่ก็มีคนใหม่ที่คุณทำความรู้จักไปด้วยมันเหมือนว่าคนคนนี้ present ตัวเองมากๆเลยอะนะหรืออาจจะนำเสนอตัวเขาเองว่าเขานี่แหละนะที่จะมามอบความสุขให้กับคุณเพียงแค่ว่าเขารอเวลาแค่นั้นเองว่าเมื่อไหร่นะคะเขาจะสามารถเติมนะเต็มความรู้สึกตรงนี้ให้คุณได้สักทีนะมันเหมือนคนคนนี้เข้ามาเข้าใจคุณนะคะเข้าใจในอดีตของคุณในเรื่องของความรักโอเคไปต่อสิมีไพ่6ดาบเข้ามาคนคนนี้ร่วมทั้งทุกข์ทั้งสุขไปได้กับคุณนะ เขานำเสนอ present character ของตัวเขาเองขนาดนี้นะคะกุมตุลเมถุนคุณต้องมองเขาแล้วล่ะนะคงต้องยอมรับอะไรบางอย่างในตัวเขาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เขานะคะในขณะเดียวกันกุมตุลเมถุนบางคนอ่ะมันคล้ายๆกับว่าคุณยังไม่อยากจะเปิดโอกาส ขนาดนั้นนะคะ มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะหรือว่าค่อยๆดูไปนะเพราะว่าแต่ละคนนะคะอาจจะเจอ อดีต มาไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเจออดีตหนักมากนะจนวันนี้นะคุณก็อาจจะเปิดใจได้ยากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าธาตุลมคุณจะไม่เปิดใจนะ คุณเปิดใจให้เขาค่ะแต่คนเนี้ยจะพยายามเข้ามานะคะแล้วก็ present นะตัวเขาเองนะคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ออกแนวลักษณะหลงตัวเองมากไปหรือเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะเขาอาจจะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าให้คุณนั้นลืมคนเก่าไปได้ไหมลืมอดีตเก่าๆที่มันไม่เคยดีได้ไหมแล้วก็มองเขาตัวตนเขาที่อยู่ตรงหน้าคุณตรงเนี้ยหน่อยได้ไหมโอเคนะคะ โอเคก็ดีนะสำหรับเรื่องของคนใหม่ที่เข้ามาบางคนอาจจะคุยอยู่นะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาค่อนข้างมีอะไรบางอย่างนะที่จริงใจกับคุณก็ได้นะแต่เพียงแค่ว่าคุณยังไม่แน่ใจเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองก็ระมัดระวังตัวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคุณนั้นไม่ปกป้องตัวเองเลยนะ ประสบการณ์สอนแล้วนะกุมตุลเมถุน มันก็ไม่แปลกนะที่คุณนั้นนะคะอาจจะ รู้สึกว่าเวลาจะดึงใครสักคนเข้ามาค่ะคุณจะมีเป้าหมายและมีจุดยืนในความสัมพันธ์น่ะ ให้มันเป็นลำดับขั้นน่ะนะอย่างที่บอกไปแล้วในต้นๆนั่นแหละโอเคนะคะขอไพ่ขยายหน่อยซิสำหรับกุมตุลเมถุนเนาะขอไพ่ขยาย The Moon รู้สึกปลอดภัยไว้ก่อนรู้สึกว่ามี safe zone รู้สึกว่า อะไรที่คุณไม่แน่ใจนะคะคุณจะไม่เอาความรู้สึกไปเสี่ยง อ่ะเดี๋ยวขอไพ่ The Moon ซิ The Moon มาบอกอะไรคะความรู้สึกของคุณ มันมีไพ่อัศวินดาบเข้ามา เหมือนคุณไม่ค่อยแน่ใจทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะในการเข้ามา ลักษณะกับว่าคนเก่ากลับเข้ามาก็เหมือน มีอะไรที่เขาเปลี่ยนไปจากเดิมอะซึ่งคุณก็กลัวว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไม่จริงอันนี้คือความกลัวของคุณนะคะอัศวินดาบหรือว่าถ้าคนใหม่เข้ามานะตอนนี้คุณมองว่าเขามีอะไรนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเร็วเกินไปก็ได้เนี่ยเห็นไหมคุณจึงยังไม่ไว้ใจอะไรอะค่ะขออีกใบนึงค่ะ มีไพ่ ราชาถือไม้เท้าเข้ามา ก็ต้องบอกก่อนบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุลมธาตุเดียวกับคุณอะกุมตุลเมถุนแล้วก็มีชาวธาตุไฟเข้ามานะเมษสิงห์ธนูนะคะหรือว่าอาจจะเป็นธาตุอะไรก็ได้อะค่ะเนี่ยสิ่งที่คุณกลัวก็คือความรู้สึกเดิม นะหรือการไปเจอสถานการณ์เดิมนะในเรื่องของ การที่เจอในเรื่องของคนรักนอกใจนะหรืออะไรก็ตามมันเหมือนว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของชาวกุมตุลเมถุนนั่นก็คือโดนนอกใจจากความสัมพันธ์เห็นไหมเนี่ยคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเร็วเกินไปก็ได้กับคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะคุณอาจจะอยากรู้ หรือ รู้จักนะคะนิสัยของเขาให้มากกว่านี้หรือถ้าเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาคุณก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนได้จริงๆอะ นั่นก็คือความไว้ใจนะคะหรือว่าความเชื่อใจมันจะต้องเกิดกับความรู้สึกของคุณแน่นอนก่อนนะคะโอเคนะขอไพ่ขยาย justice justice นะคะอาจจะรอการตัดสินใจนะคะหรือการ รอนะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณมันเหมือนว่าทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะเนี่ยรอคำตอบจากคุณอยู่นะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงนะเขาก็รับได้นะคะมาดูกันว่า justice มาบอกอะไร ทั้งเก่าทั้งใหม่เลย ถ้าจะมีการกลับเข้ามานะของคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เข้ามา มีไพ่6เหรียญเข้ามาด้วย แล้วก็มีไพ่10ถ้วยเข้ามาด้วยคล้ายๆกับว่าไม่ว่าเก่าใหม่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในการกระทำมากเลยคนเก่าอาจจะมั่นใจว่าคุณนั้นอาจจะตัดเขาไม่ขาดนะเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองอะถือไพ่เหนือกว่าคนใหม่ที่เข้ามาในขณะที่คนใหม่เองก็ค่อนข้างที่จะนำเสนอนะ character ที่ชัดเจนให้กับคุณนะแล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจในการกระทำของเขาในสิ่งที่เขาให้นะเขาอาจจะไม่ได้มีคำพูดอะไรที่หวานหูแต่การกระทำอะค่ะมันบ่งบอกได้ว่าเขากำลังลงคะแนนอยู่แล้วคุณนั้นนะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกอะ เข้าใจนะเห็นไหมอะแต่ละคนอะลงคะแนนนะคะ คุณอาจจะเห็นความแตกต่างนะคนเก่าคนใหม่นะที่เข้ามานะคะการกระทำนะอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณอยู่ใกล้ใครแล้วคุณมีความสุขมากที่สุดอะ ทั้งเก่าทั้งใหม่เลยนะบางคนอาจจะยังมีเยื่อใยให้กับคนเก่านะหรือว่ากุมตุลเมถุนบางคนก็มีคนใหม่เข้ามาที่มาช่วยแบ่งเบานะคะในเรื่องของความสุขความทุกข์ให้กับคุณน่ะมันก็อาจจะทำให้คุณนั้นตัดสินใจยากและเขาก็กำลังรอคำตอบคุณอยู่นะคะ โอเคนะคะขอไพ่ความรู้สึกของไพ่8ไม้เท้า คุณกำลังดูอารมณ์ตัวเองนะกุมตุลเมถุน มันเป็นไพ่ธาตุไฟเข้ามาเห็นไหมอ่ะอีกใจหนึ่งก็อาจจะ รู้สึกว่า ต้องเคลียร์ความรู้สึกบางอย่างออกไป1คนนะคะคุณถึงจะมองออกนะคะในเรื่องของเรื่องราวใหม่ๆนะที่เข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์เอามาดู8ไม้เท้า8ไม้เท้ามาบอกอะไรคะนี่ มีไพ่ The Strength เข้ามาโอเคค่ะ ขออีกใบหนึ่ง มีไพ่6ไม้เท้าเข้ามามันเหมือนว่า คุณจะไม่ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเนาะในการศึกษาดูใจนะคะมันเหมือนว่า ถ้าคนเก่าจะกลับมาแก้ไขนะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคุณก็ให้โอกาสเขาพิสูจน์นะแต่มันเป็นสิทธิเท่าเทียมกันนะคะทั้งเก่าทั้งใหม่เลย หรือไม่ตัวคุณเองนั้นน่ะอาจจะอยากศึกษาดูใจกับคนใหม่จริงๆที่เข้ามานะหรือว่าคุณนั้นน่ะอาจจะอยากมีรักครั้งถัดไปนะคะแล้วก็ คล้ายๆกับว่าเราเผื่อใจนะคะหรือว่าห้ามใจนะไม่ให้ความรู้สึกนั้นน่ะมันไหลกลับไปที่เก่านะเพื่อที่คุณนั้นน่ะจะได้มีกำลัง move on นะคะหรือว่าเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องราวใหม่อ่ะ กวางก็คงตัดสินใจให้คุณไม่ได้หรอกว่าคุณจะเลือกเก่าหรือใหม่คุณจะยังรอคนเก่าหรือว่าคุณจะเดินต่อไปนะคะเพื่อที่จะมองหารักใหม่แต่ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณน่ะแต่ว่ารักครั้งต่อไปไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณใช้เวลานะคะในการมองนะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณไม่แน่ใจแล้วคุณไม่ไปเสี่ยงกับมันน่ะนะอนาคตข้างหน้าค่ะรักครั้งต่อไปเนี่ย คุณจะเจอความรักที่ดีได้แน่นอน6ไม้เท้าน่ะ มันเหมือนว่า รักของคุณน่ะมัน ไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่ายนะหรือว่ามันไม่ได้มาโดยง่ายนะบางคนนะคะกุมภ์ตุลย์เมถุนน่ะคุณต้องผ่านนะประสบการณ์น่ะ ที่มันเป็นความเจ็บมาก่อนน่ะนะครั้งต่อไปอะค่ะกว่าคุณจะเจอรักแท้นะคะหรือว่ากว่าคุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆอะคุณก็ผ่านอุปสรรคมามากมายนะ บางคนมีแผลเยอะนะสำหรับกุมภ์ตุลย์เมถุนนะ ก็อย่างที่บอกนะกวางไม่อ่านไพ่แล้วให้ความหวังใครนะทุกคนก็ต้องมี สิทธิ์ที่จะต้องระวังตัวเพราะว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่อะค่ะก็อยากจะเจอรักดีๆมีใครบ้างอยากจะเจอรักที่ทำให้เป็นทุกข์อะไม่มีนะคะโอเคนะ10ดาบมันเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าหน้าไพ่10ดาบเนี่ยมันมาพูดในแง่ของความรู้สึกของคำว่าชินและก็ชาที่ผ่านมาในอดีตนะเห็นไหมดูสินะมันก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกได้นะคะถึงอดีตของคุณนะคุณยืนอยู่ตรงนี้ได้หรือว่าอยู่ในจุดที่เข้มแข็งได้เนี่ยคุณก็จะใช้สิทธิ์ที่คุณเคยเจ็บตอนนี้มาเป็นคนที่เลือกบ้างอะนะโอเคค่ะ ต่อไปขอไพ่แนะนำเลยค่ะให้กับกุมภ์ตุลเมถุน กุมภ์ตุลเมถุนไพ่แนะนำ มาดูกันว่าไพ่เขาอยากแนะนำอะไร มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามา คุณจะเจอรักแท้นะเอาจริงๆแต่เพียงแค่คุณต้องเลือกให้ดีๆแค่นั้นเอง โอเคค่ะ แล้วก็มีไพ่2ดาบเข้ามาเห็นปะ ไพ่บอกแน่นอนค่ะจะมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามา2ดาบเนี่ยนะให้คุณนั้นตัดสินใจอย่าลืมนะคะว่าประสบการณ์ของคุณนั้นน่ะนะมันเป็น ข้อสอบนะหรือเป็นการเรียนที่คุณผ่านมาแล้วฉะนั้นก็อย่า ทำให้ตัวเรานั้นน่ะเข้าไปเจ็บรอบสองนะ โอเคค่ะมีไพ่เด็กถือดาบเข้ามา ไพ่บอกว่าอะไรบางอย่างนะคะที่มันอยู่ภายใต้จิตใจคุณอย่างเช่นความรู้สึกนะที่มันยังไม่ได้เกิดในเรื่องของความไว้ใจหรือเชื่อใจหรือว่าคุณยังไม่มั่นใจอะไร นะคะก็ จนกว่าเราจะมั่นใจอะนะคุณถึงจะสามารถนะปรับระดับความสัมพันธ์ได้อีกขั้นหนึ่งนะเด็กดาบเนี่ย เด็กดาบมันคือการระวังตัวเอาจริงๆ นะหรือว่าหมายถึงการสืบ หรืออะไรก็ตามที่คุณสงสัยอะไพ่บอกว่าคุณนั้นอะอาจจะต้องเข้าไปสืบให้แน่ใจก่อนในตัวของคนคนนั้นเข้าใจไหม มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามา มันเหมือนว่าถ้าจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกดีอย่างเช่นกุมตุลเมถุนเนี่ยคุณอาจจะมีคนคุยนะได้เรื่อยๆนะคะหรือว่ากำลังศึกษา กับใครได้เรื่อยๆนะคะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเสียดายหรือว่าเสียใจกับคนที่คุณเข้าไปสืบแล้วไปรู้จักตัวตนอีกมุมแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้เนี่ยคุณอาจจะปรับสถานะนะคะหรือว่าปรับความเหมาะสมในเรื่องของความสัมพันธ์นะให้มันอยู่ในระดับที่ เราสามารถคุยกันได้อะนะไม่จำเป็นต้องเลิกติดต่อกันไปถ้าสมมติว่าคุณไม่ชอบอะไรในตัวเขาแต่เพียงแค่ว่าการที่คุณรู้จักกับใครหลายๆคนในสังคมที่คุณเข้าไปยืนอยู่นะคุณอาจจะได้มิตรภาพกลับมานะอย่างน้อยๆอะค่ะเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันแต่เราก็ยังได้เพื่อนกลับมานะ โอเคนะคะอันนี้คือรักครั้งถัดไปของชาวราศีกุมตุลเมถุนนะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย